อาทิตย์ที่แล้วกินไปสองลูก แล้วก็อาทิตย์ถัดมาผมกินสองลูกตรงนี้นะครับ แล้วก็อาทิตย์นี้ก็กินสองลูกนี้ ผมจะจัดคิวแบบนี้นะครับ เพื่อไม่เยอะ ข้อดีคือมันให้ผลผลิตเรา ได้แน่นอน ท่านไม่จำเป็นจะต้องดูแลอะไรมันมาก มันติดถึง สี่ห้า ลูก แต่ผมดึงออกและผมเว้นไว้แค่สองลูกนะครับ ลูกมันก็อยู่ในไซส์ประมาณ สี่สิบ บาทแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะโตกว่านี้อีกนะ ในตำแหน่งพื้นที่เท่ากันผมได้สองลูก ลูกนั้นใหญ่กว่า ผมจั่วหัวด้วยข้อความว่าพืชที่ปลูกแล้วไม่คุ้มค่า คราวนี้ผมจะขยายความให้ท่านฟังนะว่าทำไมผมถึงคิดว่า พืชชนิดนี้ เราไม่ควรปลูก แต่เน้นย้ำนะครับว่าสำหรับคนที่มีพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวา หกสิบ ตารางวาอย่างผมเนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าท่านไม่ควรปลูกนะครับ แต่ถ้าท่านมีพื้นที่หลายไร่ท่านก็ปลูกไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นี่คือไม้ที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ก็คือสับปะรดผมจะให้ท่านดูหลายๆตัวอย่างเลยนะฮะที่ผมปลูกมาที่ท่านเห็นนี่คือผมปลูกจากจุกมันเลยนะครับ โดยการผมเอาไป ชำน้ำนะครับ พอรากมันเยอะแล้ว ผมก็เอามาปลูกสับปะรดจากจุกมันก็สามารถที่จะโตขึ้นมาให้ผลผลิตเราได้เลยนะครับ แต่มันจะช้ากว่าที่เราแยกแขนงนะฮะ กว่าจะได้กินก็ประมาณสักปีกว่าๆนะครับ แต่ถ้าเราแยกแขนงไม่ถึงปีเราก็ได้กินแล้วนะครับ กระถางใบนี้คือกระถางโฟมที่ผมทำขึ้นมานะครับ ใช้โฟมผสมกับปูนตราเสือนะครับ เกือบสองปีแล้ว กระถางยังใช้ได้เป็นปกติ แต่คราวนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาที่ผมจั่วหัวไว้ว่ามันไม่เหมาะสมในการปลูกนะครับ ก็คือหนามมันแหลมคมมากๆ แทงเรานี่ปวดมากๆนะครับ แล้วก็ตรงปลายนะครับ มันคือเข็มดีๆนี่เอง ผมก็จะตัดสั้นอยู่แบบนี้ ทั้งหมดเพื่อไม่ให้มันแทงนะครับ เพราะว่า ในสวนเนี่ยเราเดินกันหลายคน แล้วก็บางทีลูกผมลงมาวิ่งนะครับ มันเป็นอันตรายนะครับ ผมพูดให้ฟังถึงข้อดีมันก่อนดีกว่านะครับ ข้อดีคือมันให้ผลผลิตเรา ได้แน่นอน ท่านไม่จำเป็นจะต้องดูแลอะไรมันมาก ในนี้ในดินแฉะนะครับ เพราะว่ากระถางผมมีรูระบายอยู่ด้านล่างอย่างเดียว มันก็งาม ในนี้อยู่ในกระถางเช่นกันนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้รดน้ำมันเลย อยู่ข้างบนเนี่ยแห้งมันก็งาม ตำแหน่งตรงนี้แทบจะไม่ได้แดดเลยนะครับ นี่ท่านดูว่า ขมิ้นก็บัง แล้วก็ฝรั่ง ก็บังมันนะครับ อยู่ในที่ร่มลำไรมากๆ แต่ข้อดีของมันก็คือมันอยู่ได้ใช่ไหมครับ ชื้นหน่อยมันก็อยู่ได้ แห้งก็อยู่ได้ ในหนึ่งต้นเราได้กินมันลูกเดียว ซึ่งถ้าเราไปซื้อมันลูกไม่กี่บาทเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูแลมันเนี่ย ปีหนึ่งนะครับ บางคนสองปี ถึงจะได้กินลูกหนึ่ง ฉะนั้น ทั้งค่าน้ำที่เราลดค่าปุ๋ยที่เราบำรุง ทั้งเรื่องของดินที่ลงไปปลูก ค่า อี เอ็ม ที่ผมให้ไปเนี่ยมันไม่คุ้มเลยนะครับ ซื้อเอาคุ้มกว่า เพราะว่า ต้นหนึ่งมันให้ลูกเดียวและมันก็ตาย และมันค่อยให้แขนงใหม่ก็อีกปีหนึ่งถึงจะได้อีกลูกหนึ่ง ฉะนั้นท่านเปลืองพื้นที่เยอะเลยนี่นะครับ ขนาดผมปลูกในกระถางรัศมีมันนะฮะ รัศมีนี่คือข้างเดียว ข้างเดียวก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เซน ฉะนั้นถ้าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางคือเราหายไปเมตรห้าสิบ เราไม่สามารถจะไปปลูกอะไรข้างใต้มันได้ เพราะว่าเราล้วงไปเก็บหรือไปทำอะไรไม่ได้ เพราะมันมีหนาม ฉะนั้นเราเปลืองพื้นที่อย่างมาก ไม่เหมาะสมอย่างมากสำหรับคนมีพื้นที่น้อยอย่างเรานะครับ ฉะนั้นผมถึงได้ปลูกในกระถางนะครับ มันสามารถจะยกย้ายได้ ในเมื่อมันปลูกง่าย มันเป็นรากกึ่งอากาศ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ดินเยอะเลยนะครับ ใช้ดินน้อยๆ รดน้ำน้อยๆ แห้งแล้ง มันก็ออกผลผลิตให้เราได้ แต่ผลผลิตมันก็จะเล็กหน่อย ถ้าเกิดว่าความชื้นเพียงพอเหมาะสม ลูกมันก็จะโตหน่อยแค่นั้นเองนะฮะ ฉะนั้นผมถึงยกขึ้นไว้ที่สูงเพื่อลดปัญหาเหล่านี้นะครับ ลดปัญหาของการกินพื้นที่ ลดปัญหาความอันตราย แล้วก็ นานมันถึงจะ ออกลูก ก็ ยกทิ้งไว้สูงๆ ลืมๆไป เดี๋ยวเราก็ได้กินนะครับ พื้นที่ที่เราเสียไปพอกันเท่ากัน แต่ถ้าท่านปลูกฝรั่งท่านจะได้กิน มีฝรั่งกินทั้งปีนะครับ นี่สับปะรดเราได้กินปีละหนึ่งลูก แต่ฝรั่งเราได้กินปีหนึ่งเยอะมากนะครับ ถ้าใครไว้เนี่ย ได้กินเป็นร้อยเลย แต่ผมไม่ไว้นะครับ ผมก็จะจัดคิวไว้ให้อาทิตย์หนึ่งได้กินสองลูก อาทิตย์หนึ่งได้กินสองลูกเนี่ยไล่กันมานะครับ อาทิตย์ที่แล้วกินไปสองลูกโน้น แล้วก็อาทิตย์ถัดมาผมกินสองลูกตรงนี้นะครับ แล้วก็อาทิตย์นี้ก็กินสองลูกนี้ ผมจะจัดคิวแบบนี้นะครับ เพื่อไม่เยอะ ฉะนั้นชั่งน้ำหนักนะครับว่า เรามีพื้นที่น้อยเราควรจะปลูกอะไร แล้วอะไรที่เรากินบ่อยกว่ากันนะครับ คราวนี้ให้ดูต้นนี้กันบ้างนะครับ ผมปล่อยไว้ในน้ำผมจงใจ ทำให้ท่านเห็นนะครับ นี่คือระยะเวลาผ่านมา เกือบปีแล้วนะครับ แต่ท่านก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร มันก็อยู่ของมันได้นะครับ อยู่ในน้ำนะ แล้วก็มีดินอยู่ข้างล่างนิดๆ เป็นดินเลนที่ผมใส่ไว้ แนวโน้มมันอาจจะมีลูกได้นะครับ แต่ จะมีลูกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ผมจะเลี้ยงไว้แบบนี้นะ จนกว่าเปลี่ยนแปลงไปแบบไหน หรือว่า เมื่อไหร่ที่มันมีลูกก็เดี๋ยวค่อยเก็บข้อมูลให้ท่านดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ตอนนี้ก็จากจุกมันเช่นกันนะครับ เติบโตเป็นปกตินะครับ นี่ก็หลายเดือนแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าสับปะรด มันเป็นไม้รากกึ่งอากาศ ก็คือให้เห็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือไม้ตระกูลสับปะรดเช่นกัน นี่ก็ตระกูลสับปะรดเช่นกันเห็นไหมครับทั้งข้างล่าง ทั้งข้างบน ไม่มีดินไม่มีวัสดุปลูกเลยเอามาวางไว้เฉยๆเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเอามาวางไว้เฉยๆเท่านั้นมันก็โตมันก็งามได้ฉะนั้น สับปะรดไม่จำเป็นที่จะต้องมีดินเยอะต้นนี้ สองต้นอยู่ในกระถางเดียวกันครั้งที่แล้วก็ได้กินสองลูกเช่นกันนะครับในกระถางใบนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นแขนงต่อก็โตๆนะครับอยู่ในกระถางใบใหญ่แต่ดินนี่ครึ่งกระถางเองนะครับ ดินน้อยดินแค่ครึ่งกระถางเองนะครับต้นนี้ที่อยู่ใต้สแลนตลอดนะครับอยู่ในร่ม แต่มันให้ผลผลิตให้ลูกโตนะครับผมยกขึ้นไว้ที่สูงแบบนี้มันก็ ไม่ต้องมาเกะกะนะครับถ้าเอาความคุ้มค่ามันก็ไม่คุ้มอย่างที่ผมบอกนะครับทั้งค่าดินที่เราปลูกทั้งค่ากระถางทั้งค่าน้ำค่าบำรุงค่า อี เอ็ม ทั้งสิ้นเปลืองพื้นที่ทั้งอันตราย ไม่คุ้มนะครับซื้อกินดีกว่าปีหนึ่งเราก็กินไม่กี่ลูกนะครับเอากระถางไปปลูกพริก เรายังได้กินมากกว่านะครับ คราวนี้ผมจะเปรียบเทียบพื้นที่ให้ดูนะครับว่าถ้าเป็นสับปะรดก็คือปลูกอยู่ตรงกลางใบมันก็จะออกไปข้างละประมาณเจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบกว่าเซน ด้านนี้ก็เช่นกันเจ็ดสิบกว่าเซนท่านจะได้สับปะรดลูกเดียวใช้เวลาหนึ่งปีกว่าจะได้นะครับคนที่ปลูกเร็วๆปลูกแบบมืออาชีพจริงๆก็เกือบปีนะครับแต่ในพื้นที่เท่ากันถ้าท่านเลือกปลูกแตงโม ท่านจะปลูกแตงโมได้ทั้งสามรอบนะครับในหนึ่งครั้งท่านจะได้สองลูก จริงๆแล้วมันติดมากกว่านี้นะครับแต่ผมดึงออกแล้วผมเว้นไว้แค่สองลูกนะครับลูกมันก็อยู่ในไซส์ประมาณสี่สิบบาทแล้วนะครับอันนี้ผมพูดถึงราคาที่เราซื้อกินเองนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะโตกว่านี้อีกนะในตำแหน่งพื้นที่เท่ากันผมได้สองลูกเว้นไว้สองลูกนะลูกนั้นใหญ่กว่า นี่นะครับ แต่ในต่อไปนะครับผมก็จะลองปลูกเมลอนนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าปลูกเมลอนท่านคิดดูว่าราคาเราจะดีดสูงขึ้นไปอีกเยอะเลยในพื้นที่เท่ากันเห็นไหมครับแล้วก็เมลอนได้ผลผลิตปีหนึ่งหลายรอบนะครับปลูกได้หลายรอบเหมือนแตงโมแล้วก็ที่ผมให้ก็คือตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยผมให้ อี เอ็ม หนึ่งครั้งตอนที่มันเริ่มโต แล้วก็หลังจากนั้นเป็นน้ำหมักขี้วัวอย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเรื่องคลิปของแตงโมเนี่ยผมเก็บข้อมูลตั้งแต่เริ่มจนมาถึงเก็บผมจะรวมคลิปให้ท่านดูแต่นี่คือให้เห็นความคุ้มค่าในการใช้พื้นที่ก่อนนะครับเพราะช่องผมเน้นเรื่องของระบบจัดการเน้นเรื่องของการใช้พื้นที่เป็นจุดหลักเลยตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่าเรามีพื้นที่น้อยแต่เราต้องการที่จะปลูกแล้วใช้พื้นที่ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเป็นการมาอธิบายให้ท่านเข้าใจไม่ใช่ว่าอันไหนดีกว่าด้อยกว่านะครับแต่ผมเปรียบเทียบให้ดูว่า พื้นที่เท่ากันอะไรที่เราควรเลือกปลูกแล้วมันคุ้มค่ากว่า มันปลอดภัย มันไม่สร้างอันตรายกับเรากับลูกของเรานะครับ คลิปนี้ผมก็จบไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ